สวัสดีครับนี่อยู่ผมนะครับออยล์ ชาแนลนะครับผมวันนี้ก็มาหาปูนานะครับนนกำลังหากันอยู่นะครับผมนนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
นู่นว่าตีนไปกันปูนเด้
คลิปนี้แม่ก็จะเป็นคนถ่ายนะครับผม เพราะว่าผมไปปั่นจักรยานเล่นนะครับผม
หาคอนเทนต์ใหม่ๆตัว อีปูนาตัวนี้
เออ แต่ดีนะดินมันขุดง่าย
แม่นเห็นแล้วบ่เฮ้ย
โอ้แม่นแท้ แม่นบ่หืม
จะจริงมาเด้ด่างวีกเด้
<laughs>
เลิกพูดเว้ย
เด้
แม่นบ่
เจาะไม่เคย
ไอ้พอง ไม่จัดการเด้อ
นี่น้ำออกบ่อใช่ปะ
เด้
เปิดเอากล้องกล้องเห็นอะไรไหม
อืม มาเท่าเคลียร์ขึ้นมาก็ได้ดอก
มัน ม่นเข้าไปในหัวนะ
ดี
โอ้
คือนิ่งแท้
นอน
เดี๋ยวพ่อจับขึ้นมามึงเด้อ
หนีบมือ
<laughs> มีไข่ทุกตัวบ่นี่
บ่
มีเลิกแท้
เอาตากล้องมาถือ
มา เออคักอยู่มื้อนี้
ขุดลงไปทางพุ่นกัน ให้ขี้ดินหอมไว้
โอ้
ยังไม่ได้
<laughs>
เลิกแท้
โอ้ยสับ
ไปแล้ว
ไม่ให้ค่อยไหม
ขาขาดออกมาเลย
เปิดเอาเปิดเอา
เคลียร์มาถึงจับให้มันจับจับจังไดบ่
บอกมันเลย
<laughs> พ่อบอยโจว่ะ
ดูได้อยู่ดิ
เหนื่อยบ่
เลิกแท้
ป้าตัวใหญ่ตัวนี้ คุณนะ โอ้โหจะจับจังได เออ
ยังไม่ได้เลย
แป๊บเดียว มีแต่ตัวใหญ่ๆว่ะ
เนี่ย
ฮะ
อ๋อสูงไง
ได้พ่อ เมียยัง ดินก็สิยุบล่ะ
โอ้ ซับซ้ำ
พ่อแสดงว่าหน้านี้มัน หน้านี้มันหน้าปูแมันบ่
อืม
หน้านาจั่งซี้แม่นบ่ ได้พ่อหยิบขึ้นมาให้เบิ่งนะ
นี่
บัวซักแล้วมีเรื่องเลย
<laughs> ปื๊ดตัวใหญ่อีหลีว่ะเต็มกำมือเลย อ่ะ
ถ่ายได้นี่
ไง ปื๊ด ตัวใหญ่อีหลีว่ะปูนานี่
ไข่มัน
อ้าว ต้นนี้เรากับกินแล้วด้วยไผ่ ด้วยไผ่น้อยไผ่ที่มือเนาะ นี่ น้อยหรอวะ
เลิกแท้
เลิกยัง
ดีดีดีให้มาถึงตัวแล้วฮะ
อะไรเลิกก็เอาไปซอยพ่อ
ดี มึงจกเลย
โอ้
<laughs> รอเมียจกแล้ว
เออ ไหนนี่ตัวมันอ่ะ แกขึ้นมาเออ
ใหญ่บอยหรอ
ข่าวเนาะ
ได้เต็มกระคู่เลยมั้งนี่ทางจังสิ
ต่ำหูเนาะ
เนาะได้หรอ บอกระย่างนี่เด้
ดีเฮ้ยเอานี่
เอาอยู่ใกล้แค่อันนี้
ถ้ามันมีน้ำไหลอยู่ไกล
ตัวนี้ยังชัดเจนเลยนี่
ได้ละ โม ปูอี
เดี๋ยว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 
อีปูนาอยู่นี่อันบ่อึดบ่อยากเลยน้อยตัวบักใหญ่
ล้างน้ำนี่ค่ะ
จ๊ะ
ๆว้าว กล้ามมึงคือเป็นตาย้านนะล่ะ
โอ้ดึงฝาขาดครับ
ฮึ
นี่กันแล้ว
ป๊าดแป๊บเดียวเครื่องคุกละ
มันอยู่ใกล้น้ำอาจสิบโล
บ่ขึ้นอยู่น้ำมีน้ำบ่ขึ้น
ว่าแต่กูพูดกูเลิกนี่
เด็กโผล่ออกมาเลย
ไม่มีป่าแล้วนี่
โผล่ออกมาครับ ลงคือเก่า
เอ้า
เดี๋ยวพากันอ้อมของไห้เด่นทอง
อืม
ไม่ได้รูมันแบบนี้
เฮ้ย มาดิมาซอกหูนี่ เอา ก็มีหู
ได้อยู่ป่ะพ่อ
สักเกิดอย่างใหญ่
โอ้บ่เลิกว่าซั่น ตัวดักซ้ำกู
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ โอ้มีแต่เป็นแต่แซ่บ
มันใหญ่เนาะพ่อเนาะ
อืมแต่มีแต่ตัวผู้ตัวผู้ไม่ได้ตัวใหญ่
บอแล้วมันมีไข่อยู่มั้ยบ่
มัน
บ่มันนี่ก็มีมันนั่นแหละเนาะ
มัน
ดิ
เอาแปรงถูมันเวลาเขาที่กินเขาแปรง
นอกน้ำแข็งก่อน
อืม
นอกน้ำแข็งให้มันสลบก่อน
โอ้นี่ก็ตัวใหญ่ว่ะไอ้หวอเจ้าเอามาโลด โยนมา
โอ้ได้หลายแท้เนาะ
เออแป๊บเดียวเบิ่งดิ มันเป็นขี้ๆได้เนี่ย
ดูสิครับพี่ๆมีแต่ตัวใหญ่ๆเลย ถ้าบ้านใครมีนานะครับ ก็ลองมาหาได้นะครับ สนุกมากเลยนะครับ
ที่ได้หูนี่เลย
โอ้มันเยอะเลย
ต้องหูน้อยอยู่
เยอะกว่าลูกเต็มเลย
โอ้ เดี๋ยวให้ ต่อไหม เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้สับเร็ว
<laughs>
โอ้มัวกระปู
โอ้ตัวน้อยแฮะ
ไปไปล่างเลยมันตายแล้วบ่
ดิบใส่แล้วนะ ไปล้างบ้าน
ไหน
เด็กหูหนึ่งอืม อืม
อันนี้น้อย
ขาขาด
เล็กที่สุดที่ขุดมา
อ่ะ เอ๊ะเอ๊ะบอลดู น้ำบุญบาบะแล้วมึง ฮะ
ถมตัว แล้วมันเลิกหลาย เดี๋ยวพ่อ
เต็มถัง
เต็มคุ
คุคือถังนะครับผมเผื่อใครไม่รู้นะครับ
เออ เพิ่งเคยเห็นนะนี่ขุดจังสิ
อู้ ตัวนี้มาดิ
อหย่างพ่อ
สวิงมันสวิงอยู่ใส่
เอาสวิงเมียที่ไม่ใส่ระบัดทีนี่
สวิงไหม
กูละโอ้เป็นแต่เอายาแค่น้อยๆน้ำก็ได้
ขุดอีปูได้ป่าวะ
เสียวะ เสียวะ โอเค อืม เอ้า เมื่อกี้นี่ตัวผมใหญ่
ช่วยมันไปทางพุ่นบ่
คือไปเก่งตัวบอลน่ะ
อยู่เข้าห้องนี่
มีส่วนเด้อ น้ำมันได้ไปใส่
อืม
นี่จะอยู่หัก ตัวใหญ่เยอะเลยนี่
ใหญ่อยู่เด้ เอ้า
ไปปัดไว้
โจกคนนี้ฟานนะ
เออเอาเรียกลงมันที่เขาเว้ย เพื่อนนะ นี่ก็คนเองละ เอาช่วงนี้
อืม
ไดโนบ่ใส่อันดีๆมามาลงตุ่ม
แค่ดีๆ
เออบ่แม่นบ่ใส่อัน ใส่อันเนี้ย
ว่าจะเลย
<laughs> อุ้ยนุ่ยตรงนี้กระบอน เมื่อกี้เนี่ย
ใส่อ่ะ
นี่อีหลีไม่ได้เบาเล่น
น้ำน่ะ
บอบอบอไอพอง เอาเสาขุดแล้วว่ะปู่งมป่าบัดทีนี้
นะ ที่ไหนท่าน
ตักเลยนะค่อยตัก
มีแต่แนวสิเอาเว้ย
อันนี้เหรอ สะเหรอ
บ่เป็นตา ตาบ่ได้ ได้
ล่าสุดไปงมปลาแล้วนะครับปูไม่ได้ขุดแล้ว
นี่ มันก็เก็บเอาไปเลย
เฮ็ดน้ำเอาเลย
บ่แม่นป้านไปว่าป้านซ่อนให้มันแคบลงหั่นนะ เออซ่อนไปพุ่นบัดนี้ เป็นหม้อแล้วครับ หม้อแล้วก็คั่วแล้วน้ำมันก็ต้มมาลวด
ย่างใส่ใส่น้ำปลาย่าง
เออ เห็นเขาเออข้าวเหนียวจิมเบะจิมเบะไหนหรอ
อืม
โฮมบอกกันนี่
พอแล้วเอาพอกินพอละ เออฉันนี่กระหลายแล้วเนี่ย
ปลาเยอะแท้ขนาดผมมาดูคลิปนี้นะครับผมยังรู้สึกว่ามันเยอะมากเลยนะครับผม
ใช่ก็พูดเท่านี้นะ
เอาได้เอา
ได้เลย เบิ่งดูเรื่องนี้ฮะ
หาของยากให้ผัวแล้วไอ้อ๋อเจ้า
โอ้นี่คือบุคุได้พอง
อืมจังแล้ว
ดึกกัน
ป่านะนะก็เหม็นให้แน่นะนุ้ย
ฮะ
เหม็น
อ๋อ
บ่แม่นทางนั้นน่ะ อืมจกด้วย
มาโจ๊ก
<laughs>
พอแล้วอ่ะ
อืม
กินปูกินยากมันได้พูดถึง
อืมโอ้
ขาเลย
อืม โอ้ยเน็กเน็กเอา นี่ตูนกูจังเม็ด
คือเดินแท้
กำลังดึง
เออ
อืมอืม ตัวใหญ่
บอก
อืม ใหญ่แล้วก็ปั้นผันใหญ่แบบนี้ ก็ปั้นใหญ่มาละขา
เอาคือพอสวอีก
เดี๋ยว
นี่อีกวะ
เออตีงบ่ได้ตีงแห้งบ่ได้มันเน็กเอาเน็กเอา ได้ระบาดนี่
ก็ปล่อยให้มันหนีบขึ้นมาเลยตัว
โอ้ย เอาง่ายเท่ อืมอืม มึงกัดกูบ่
คักอยู่นั่นเด้ อู้ใหญ่อีหลี
กามขาดละ
มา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 
ทางเรือ
หยิบมันสิเดี๋ยวมา
แล้วไอ้กามใหญ่ขาดนะ
มัน ก็หยิบทางนี้บน
พ่อมาหยิบดู โอ้พอกินละ ไป
ไปเข้าไปปล่อยทางตัวนี่
พอแล้วแหละ
ปล่อยลงท้องตัวเนาะ
ไปย่างตัวบัดทีนี้ไป กลับบ้านกัน
จะถ่ายวิวน้ำโขง
ซึ่งทางที่พ่อแม่ผมกำลังจะกลับนะผมก็คือเป็นทางที่ริมแม่น้ำโขงนะครับ เป็นทางที่ผมชอบมาปั่นจักรยานบ่อยมากเลยนะครับ เพราะว่ามันอากาศเย็นลมเย็นมากเลยนะครับ
ท้องทุ่งนา
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
เนี่ย บ้านเฮาก็มีแต่สวนยาง
แดงอุดมสมบูรณ์
เออ มีทุ่งนาทุ่งข้าว สวนยาง ร่มรื่นเลยนะ
อยู่ในกรุงเทพก็ได้วิได้วิวบรรยากาศอีกแบบหนึ่ง
ระหว่างทางกลับบ้านนะผมก็จะเป็นสวน
เออ
บ้านเฮาบ้านเฮา
ยางปู่
บ้านนาเป็น
ย่าแล้วก็ลุงผ่องนะครับ แล้วก็ป้าออด้วยนะครับผมทะลุไปถึงริมแม่น้ำโขงนะครับ
มีแม่น้ำโขง
คือทางกลับบ้านนั่น
ผ่านภูเขา
เออ อันนี้จะเป็นฝั่งลาวนะคะ
ก็นั่นแหละครับ ตามที่ผมบอกวิวมันจะสวยมากเลยนะครับ มาถ่ายรูปแล้วนี่แบบคือแบบเวอร์อลังการเลยนะครับผม
โอ้ยรถหลุด อ่าถึงบ้านแล้ว
น้ำรถเป็น
ทุ่มดีอยู่ว่าลำโพงอันนี้ ทุ่มดีอยู่ถ้าเราเปิดแห้งทุ่มดีอยู่
ขยายมันไม่รอดนะ
ไม่เปิดแห้งนะ
ก็หนีนะ
ถ้าเสียงเพลงดังไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับผม
ให้ยากินมาเลย ฮะ ไม่ไผ่
ไอ้ปาก เอาจับตัวอย่าง
บ้านเด้อไม่มีน้ำ
ซึ่งตอนนี้ก็กำลังล้างปูอยู่นะครับผมนี่เพื่อจะได้เอาไปย่างกินนะครับ
เออ เออตัวใหญ่ยี่หลีพ่อ
แม่บอกก็ปวดตัวนึง
เขาเขาเรียกกระปูรวยย้อนเด้อ
ไม่ใส่นี่ป่ะ
แม่ไปขุดปูนะครับ แต่ได้ปลามาด้วยตัวหนึ่งสุดยอดไปเลยนะครับผมขุดปูแล้วได้ปลาแถมตัวหนึ่ง
เฮ้ย ไม่ใช่ทำ กินเลยตายก็ยากมันดิ
นี่ได้ตัวแม่นะยา
ไหน
ตายที่เราหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวแม่ นี่นี่นี่ท้องมันที่เป็น
อืม ตัวผู้เลยอ่ะ
ตัวผู้ท้องที่แปะ
เออ มันก็คือกระดอบเนาะ
ได้ได้ตัวมัน
ปิ้งตัวเป็นบอยอ่ะไอ้ ฮะไอ้ทอง ย่างเนาะ เออ
อันนี้ตัวแม่
อืม
คันมันคันมันมีลูกมันก็ลูกก็ที่เต็มท้องอยู่นี่แหละ
บอยอ่ะแต่มันมันเบิดทุกโตแมันบอ
มัน
มันมีมันเบิดเลยเนาะ บายเดี๋ยวเขาก็ไปย่างมาทีนี้
ครับปูที่เราได้เราก็จะมาย่างอย่างนี้นะครับผม
อันนี้คือจะย่างทั้งตัวเลยนะลูก
ไม่ได้ ไม่ได้มีแค่นี้นะครับ มีใน
แม่ย่างเองนะวันนี้
เฮ้ย คนย่างน้ำก็เป็นแม่
ใช่แม่ย่างให้ ย่างทั้งตัวเลยลูกมันจะได้กินได้กินได้ทั้งตัว
มันจะกรอบๆใช่ป่ะ
อืม
อ๋อ
เนื้อมันก็กินได้ ตัวใหญ่มาก
แม่เอาไอ้ตะแคงออกนะ
ฮะ
จะถ่ายรูป
เดี๋ยว
ใส่กินไม่ใกล้กินเลยเนาะ
ทำ ทำไมตัวนี้ทำไมตัวนี้มันดำจังครับ ทำไมมันดำ
มันเพิ่งเอาขึ้น แม่เพิ่งเอาขึ้นนะ
หนึ่งสอง
มันเยอะจริงๆนะออยปูเมื่อตอนเย็นเมื่อกี้นะ อันนี้พ่อหนุ่ยเอามาพอกินเฉยๆเนี่ย
อ๋อ
แม่เพิ่งไปครั้งแรก สนุก
ป๊าดกล้ามใหญ่จังตัวเนี้ย
ตัวโตไงลูก
แล้วก็กำลังจะเอาขึ้นจานนะครับผม
สุกละ
สุกแล้ว
ถ้ามันย่างนานเดี๋ยวมันแห้งลูกอีกนิดนึงนิดนึง ก็ได้ละ
อีกนิดนึงนะครับก็จะได้
เดี๋ยวแม่แกะมันตัวนี้ให้ดู
ตัวไหน นี่ครับคนหนึ่งกำลังจะแกะเตาเอ้ยแกะมันผู้ผิด
พ่อหนุ่ยแกะให้ดู
อืม
แกะดูมัน
ไหนมันมันอะ
ไหน
โอ้มันไม่มีอ่ะ
มันไม่มี
มันไม่มีว่ะ
มันคือบ่มีมันเลยเหรอ
เดี๋ยวเด้อ นี่ไงมันบ่มีมัน นะขึ้นจานก่อน
เอาขึ้นมาจามออกก่อน
เดี๋ยวลูก ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว จะไปแกะกัน
ที่เออบอกเลย กินแล้วบ่
เออมันว่ะบ่มีมันก็ถึงจะมันว่ะ มาถ่ายได้นะออยแม่ด้วย มัน
แหม
มันนี่แหละ มันมันอะ
น่าออยดูดิลูก
ไหนอะ
ถ่ายยัง
มันอันสุกมันบ่มีมันเลย
นี่ ฮะ
ถ้ามันสุกมันบ่มีมันเหลืองเลย
โอ้แสดงว่าเห็ดสุกหลายเนาะ
ต้องกินดิบใช่ไหม
แม่นต้องกินดิบมันค่อยสิมีมัน
บอก อ่ะพี่ออยเจ้าชิมก่อนกินดู
ได้
ออยชิมให้เบิ่งดู
หนุ่ย มันบ่มีมัน
เอออู้
บอกว่า
เป็นตะเค็มแท้ล่ะ
ก็โลอ่ะ
ลงบักลายเลย
มันบ่มีมัน อันนี้เด้หันได้อยู่หัน
อ๋อเจ้า
เค็มโพด
โอ้น้ำปลา
เดี๋ยวแล้วหนูแกะโอ้ตัวนี้มันหน่อย
เอาไหนไหนนะ
นี
เออนั่นแหละนั่นแห่ละ
ตัวนี้
ใส่น้ำปลาหน่อยนึง
เอามา
ไหนอะ
นี่ไงมันมัน
แบบแบบมือมือมือ
ผู้น้อยได้ไหนอ๋อเจ้า
มือบังมือบัง
ไม่เห็นหุ่งเอา
เอาให้ดูก่อนมองไม่เห็น
เอาข้าวจ้ำมันค่อยบ่เค็ม
เอาข้าวจ้ำเลยอ่ะปั้นข้าวจ้ำเลย
อ๋อ
พ่อเอาเข้ามาซิมดูเพิ่งครั้งแรกเลยนี่
เดี๋ยวกินบะปู
อันนี้ก็ครั้งแรกของแม่นะออย
อ่าฮะ
นี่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 กินตรงนี้นี่บ่มันมันมันนี่
อืม ตอนนี้เค็มอย่างเดียวเลย
อร่อยบ่
เอาข้าวเหนียวข้างหลังให้แม่หน่อยออยลูก
เห็นบ่มันนัวต้องใส่นั่น
โอ้ยข้าวเหนียวไหมลูก ไง
ก็ได้นะแต่ว่ามันกับมันบ่
อะไร
อ่ะออกได้
หลายเท่าไหร่
ต้องกินดิบตาตะกี้ก็กินดิบเหมือน แกเอาแล้วเอาน้ำปลาสีใส่แล้วจำแล้วมันให้ได้
เหรอ
แซ่บบ่
เป็นไง เอ๊ะแล้วก็ซีดน้ำปลาใส่เลย
กินไหม กินปะ
อืมน้องยกกินมั้ง
จะเอ๊ะแล้วก็ซีดน้ำปลาใส่เลยน้ำปลาเต้นเต้นตกอยู่
อร่อยอร่อย
อยากพักเลยเนาะ
อืม
เอาชิมเลย
อยู่เด้อ
ได้อยู่เด้อ
มันมันน่ะลูกมันก็จะแทะไปเรื่อยๆมันไม่มีเนื้อเท่าไหร่หรอกแต่มันก็สิ
ต้มยังค่ะ
ต้มไส้หมู
มันนัว
ต้มแกะ
เออเนี่ยเกี่ยวไปต้มแกนละ ที่ย่างปลาแล้ว ผู้ไอ้ทองคิดหนังขัดว่า
จบแล้วหนังมันอาบน้ำ
ผมก็เป็นคนชอบกินปูนะผมปกติจะกินแต่ปูไข่ปูเนื้ออะไรมานี้นะครับอันนี้ก็ครั้งแรกเลยนะครับที่ผมกินปูนานะครับผม
อ่าอะไรนะ
ถ้ายังไงเหยาะน้ำฝานะ
ไหนอันไหนมัน
ไม่ค่อยมันเท่าไหร่ มันบ่หลายเท่าไหร่
อ๋อถ้าไม่หยอกมันก็จะมันจืด
ใช่
ๆแล้วเราเปลี่ยนจากหยอกน้ำปลาเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดอะ
ได้หมดอ่ะ
มันมันน้อยอ่ะ
อืม
ไหน น้ำปลาเนี่ย
นะ ตัวนี้ก็กินได้นะ
น้ำปลาภาษาใส่
เออไออ๋อต้องใส่ละเหยาะหนูว่า ไม่เหยาะใส่ให้อ๋อใส่อันนั้นนะ
อ่ะเออ
อืม
จากคู่ที่น้อยเล่นน้ำเนี่ย อืม
แซ่บ
จะได้ยังไงบ้างคะ
มันมาก
หักมันบ่หลายเด้นี่
อืม อืม อะไร ไม่เหนื่อยเปล่า
<laughs> แซ่บกับสมนึกเมื่อยอยู่เนาะ
อืม
ของใครนะ
นั่นแหละลูกกินมันด้วยนะ
หยอดน้ำปลายัง
ไม่รู้
หยอดแล้วเนี่ย
ตัว
โทรไปเมซี่ย่างป่า
แบบ
ว่า
สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ